สำหรับใครที่เป็นสาวก iPhone 5 เนี่ยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมีกางเกงยีนที่เอาไว้ใส่ iPhone 5 ได้พอดีพอดีเลยเนี่ยนะคะ ตอนนี้มีบริษัทผู้ผลิตกางเกงยีน ยี่ห้อ WTF จากยุโรปค่ะ เขาออกมาออกแบบกางเกงยีนรุ่นใหม่ เพื่อคนที่ใช้
ไหน
iPhone 5 โดยเฉพาะ
ทำไมมันทำไม
เขาบอกว่ากางเกงยีนรุ่นนี้เนี่ยกระเป๋าด้านหน้ามันจะมีความกว้าง พอแค่ใส่ iPhone 5 เท่านั้น แล้วข้างๆกระเป๋านั้นก็จะมีช่องเล็กๆ เอาไว้ใส่ Flash Drive USB นะคะ แล้วก็สิ่งพิเศษอื่นๆ ที่มีอยู่ในกางเกงยีนตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าใช้ผ้ายีนจากอิตาลีที่มีเส้นใยทนทานสูงอ่อนนุ่ม คือทั้งทนทั้งอ่อนนุ่ม แล้วก็ยังใช้เส้นใยไมโครไฟเบอร์เป็นส่วนประกอบ ซึ่งไอตัวไมโครไฟเบอร์เนี้ยค่ะ มันจะทั้งเป็นตัวป้องกันแล้วก็ทำความสะอาด iPhone 5 ไปด้วย คือสมมติชักเข้าชักออกเนี้ยค่ะ ก็เช็ดไปด้วยได้
อ๋อเช็ดหน้าจอไปเลย
ฆ่าเชื้อ
ซื้อกระเป๋าดีกว่าไหม
<laughs> นั่นค่ะฆ่าเชื้อไปด้วยได้เนี่ยค่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าแรงจูงใจที่ดีไซน์กางเกงยีนอันนี้ออกมาก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ เพราะว่ากลุ่มผู้ผลิต บริษัทนี้เนี่ยส่วนใหญ่ใช้ iPhone 5 ทั้งนั้น
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าเอาอย่างนั้นเรามาทำเป็นกางเกงยีนสำหรับใส่ iPhone 5 เลยแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนไซส์ขึ้นมาทำไง
<laughs> เปลี่ยนต่อเปลี่ยนตาม
อ๋อ
สาวกจริงๆไงคะ
อืม